วันนี้อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับฮอร์โมนครับ ฮอร์โมนเนี่ยมันสำคัญต่ออมนุษย์เรายังไง
ทุกอย่างจะแปรปรวนไปหมดเลย เรื่องการนอน mood swing สิวขึ้น sexual health ด้วย
สร้างกล้ามเนื้อไม่ได้
ก็คือ
มีตัวไหนที่ไม่อยู่ใน range ไหมครับ ฮอร์โมนเพศหญิงพุ่ง <laughs> ฮอร์โมนเพศชายตก อย่างฮอร์โมนเนี่ยมันเริ่มเพี้ยนตั้งแต่โดยเฉลี่ยอายุเท่าไหร่ครับของมนุษย์
สักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ
โอ้ยเร็วมากนะ สี่สิบห้า
ที่เราอาจจะได้ยินบ่อยๆเนี่ยฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำกินไปนิดเดียวน้ำหนักขึ้นเยอะ ผมร่วง รู้สึกหนาว ง่ายกว่าปกติเป็นคนอื่น
ต้องเช็คไทรอยด์ สวัสดีครับทุกคนครับมา SOMAHealth Powered by Cell Collabs นะครับ ก็เป็น partner ของเราใน StayGold แล้วก็เราจะมา follow up กันต่อใน The Humancode Project นะครับ วันนี้ก็จะมาตรวจฮอร์โมน แล้วก็มาอ่านผลฮอร์โมนกับดร Tantrum นะครับ มาพาคุณบีมาด้วย เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันว่าความสำคัญของฮอร์โมนของเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยสำคัญยังไงนะครับ แล้วก็จะมีผลต่อระยะยาว โดยเฉพาะวัยทองด้วยนะวันนี้ก็เลยมาเจอกับดรแทนทรัมนะครับ ตรวจไปแล้วครั้งที่แล้วนี่วันนี้มาอ่านผลแล้วก็มาพูดคุยกันเพื่อให้ความรู้ที่ถูกต้องกับพวกเราทุกคนนะครับนะครับ ว่าเราจะต้องมีไลฟ์สไตล์แบบไหน เราจะต้องป้องกันยังไงให้ฮอร์โมนเรานะครับปกติ
ขอเสริมแล้วก็จริงๆฮอร์โมนสำหรับฮอร์โมนเพศหญิงนี่คือสำคัญมากแล้วก็น่าเอฟเฟกต์กับอารมณ์ของเราไม่ว่าจะเป็นตอนที่รอบเดือนมาหรือหลังรอบเดือนมาอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม ไข่ด้วยใช่ไหมไข่
ใช่
มีลูก
ในหลายเรื่องใช่ค่ะรวมถึงเรื่องของการอยากจะตั้งครรภ์อะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้มาลองคุยกับคุณหมอกันนะคะ
อืม อ่า สวัสดีครับดรแทนทรัมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
อ่าโอเค
เชิญเลยครับ
ก็วันนี้อยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับฮอร์โมนครับ
ครับ
ว่าฮอร์โมนเนี่ยมันสำคัญต่อมนุษย์เรายังไงใช่ไหมครับ ของเพศชาย ฮอร์โมนเพศหญิง ผู้ชายผู้หญิง มันอยู่ใน hallmarks of aging หรือเปล่าใช่ไหมครับอ่าแล้วมันมี chain reaction ยังไงบ้าง ถ้าเราจะมีไลฟ์สไตล์แบบไหนให้ฮอร์โมนมัน optimal ที่สุด ถ้าฮอร์โมนมันไม่มันมันหายไปจะเกิดอะไรขึ้น
อ่า ครับผม
ต่อสุขภาพหรือ longevity นะครับ ก็อยากจะมาแล้วก็มาอ่านผลด้วยครับของที่ตรวจฮอร์โมนไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็คำถามแรกเลยครับฮอร์โมนนี่มันสำคัญยังไงครับ
ถ้าเรามีฮอร์โมนที่ imbalance เนี่ย ทุกอย่างจะแปรปรวนไปหมดเลย เรื่องการนอนนะครับ
อ๋อ
mood บางคนเนี่ยฮอร์โมนตกนอนหลับไม่ดี
อืม
mood swing นะครับ ผู้หญิงถ้าเป็นประจำเดือนก็จะมีการ
อืม
mood swing นะครับ
อ่า
ถ้าผู้ชายเทสโทสเตอโรนเนี่ยเทสโทสเตอโรนสำคัญเรื่องการสร้างกล้ามเนื้อด้วยเหมือนกัน
อ่า
เกี่ยวกับ
ไม่งั้นสร้างกล้าม เนื้อไม่ได้อืม
sexual health ด้วยใช่ครับ sexual libido บางคนที่รู้สึกว่า depressed มากๆเนี่ยเขาก็จะไม่มี mood ไม่มี motivation ในการเขาเรียกว่าอะไร
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตใช่ครับก็
ถ้าเทสโทสเตอโรนมันต่ำไป
ถ้าเทสโทสเตอโรนต่ำไปครับ
จะไม่มี motivation
แต่ถ้าสูงไป ผู้ชายเนี่ยก็จะก้าวร้าว
อ่า aggressive
อ่า aggressive นิดนึงบางทีถ้าเยอะเกินไปเสือ
เยอะเกินไป
สิวขึ้นอะไรเงี้ยครับอ่า
อ๋อ
มันก็ affect หลาย ๆ อย่าง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้balance ให้ดี ส่วนผู้หญิง
อ๋อ เอสโตรเจน
หลัก ๆใช่ครับเอสโตรเจนเหมือนคล้ายๆยินหยางแล้วกันเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนโปรเจสเตอโรนเนี่ยเหมือน calming effect จะควบคุมให้แบบ happy
ของของผู้ชายเป็นเทสโทสเตอโรนของผู้หญิงเป็นเอสโตรเจนใช่ไหมครับที่ออกที่ของเป็นฮอร์โมนเพศหญิงอ๋อเพศเพศหญิงมีสองอันเลยครับเพศชายมีเทสโทสเตอโรนอันเดียว
เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน
ทุกคนมีสองอันใช่ไหมคะ
ทุกทุกคนมีหมดเลย
ทุกคนมีสองอัน
มีหมดเลยแต่เพศชายจะ
ใช่ครับ
แต่แค่มีสูง
เด่นด้านเทสโทสเตอโรน
เด่นเทสโทสเตอโรน
แล้วผู้หญิงจะเด่นด้านอะไรครับ
เอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรน
อ๋อเด่นทั้งสองอันแต่ผู้ชายไม่เด่นทั้งสองอันนี้เป็นฮอร์โมนเพศหญิงถูกไหมครับ
ใช่ครับ ผู้ชาย มีสองอันนี้แต่ว่าจะไม่เด่นมาก
อ่าแต่ถือว่าเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ
ใช่ครับจะเด่นในเรื่องของเพศหญิง
เทสโทสเตอโรนกับโปรโปร
โปรเจสเตอโรนใช่
โปรเจสเตอโรน
นะครับ
Progesterone
แล้วก็
โปรเจสเตอโรน
ถ้าต่อมด้านบนเนี่ยเขาจะมี เอฟ เอส เอช กับ แอล เอช อ่า
F S H L H
F S H L
พวกนี้เขาก็จะกระตุ้น ถ้าเป็นของผู้ชายก็จะเป็น testes อ่า
testicle
ใช่ครับผม testosterone
S T
อ่าอัณฑะนั่นเอง
ใช่
แต่อัณฑะกำลังไข่
อ่า
งงไหม
โอเคไม่งงค่ะ
อ่ามีมีสามมีสามฮอร์โมนเป็นหลัก
มีสามฮอร์โมน
ใช่ไหมครับ
หลักๆนะครับ
เทสโทสเตอโรนใช้สำหรับสร้างกล้ามเนื้อซึ่งเวลาผู้หญิงจะสร้างกล้ามเนื้อก็ต้องใช้ตัวเดียวกันเทสโทสเตอโรน
ถูกต้องครับผม
อ่าแล้วเอสโตรเจนเอสโตรเจนใช้อะไรครับใช้สำหรับอะไรครับ
calming ใช่ไหมคะที่คุณหมอบอกว่า calming
ใช้สำหรับ ตัวนี้จะเป็น calming
อ่าตัว calming
ใช่
โปรเจสเตอโรน
progesterone
calming แล้วเอสโตรเจนนะครับ
calming แล้ว estrogen
จะเป็นสำคัญในการคุมเรื่อง mood ของผู้หญิง
mood
อืม
นะครับ บางทีถ้ามีเยอะเกินไปก็จะ moody นะครับ ควบคุมเรื่องของการตกไข่นะครับ
อืม แล้วถ้าผู้ชายมีเทสโทสเตอโรนต่ำแต่มีเอสโตรเจนสูงก็คือเป็นคนที่ขี้บ่น
ผู้ชายเทสโทสเตอโรนต่ำแต่เอสโตรเจนสูงเนี่ยพบได้ในคนที่มีน้ำหนักเยอะ
ก้าวร้าว
อ่ามันจะทำให้ฮอร์โมนเพี้ยน
ครับ
ใช่ไหมครับหรือพี่บางทีผู้หญิงบางคนมีหนวดขึ้นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ ผู้หญิงมีหนวดขึ้นแสดงว่าฮอร์โมนเพศชายเขาเยอะ
อ๋อเขาไม่นวดคือ
วิธีที่จะทำให้ฮอร์โมนมัน balance ต้องทำยังไงบ้างครับ
หนึ่งเลยตรวจดูแลบอาจจะถามก่อนว่ามี symptom อะไรยังไงหรือเปล่า
อ่า step แรก
พอมี symptom เนี่ยเราก็ได้สันนิษฐาน เฮ้ย อันนี้ฮอร์โมนผิดปกติหรือเปล่า
อืม
ครับ ทีนี้ฮอร์โมนมีหลายตัวมาก เราก็ต้องตรวจนอกจากเพศชายเพศหญิงเนี่ยเคยได้ยินพวกคอร์ติซอล
อ่
อ่าฮอร์โมนค
อะไรใช่ไหมอ่า
าคอร์ติซอลฮอร์โมนความเครียด
วามอันนี้คือฮอร์โมนความเครียดเหรอ
ฮอร์โมนความเครียดออกมาจากต่อมหมวกไต
อ่าอ่า
อืมฮอร์โมนคอร์ติซอลฮอร์โมน
นะครับ
แปลว่าคนที่เครียดเยอะๆคอร์ติซอลหลั่งเนี่ยต่อมหมวกไตก็จะล้าด้วย
ครับผม ใช่ครับ
มันจะบังคับให้ต่อมหมวกไตผลิตคอร์ติซอลตลอดเวลา
ใช่
แล้วต่อมหมวกไตถ้ามันล้าทำไงให้มันไม่ไม่ล้าหายล้าทำยังไงให้มันพักทำยังไงครับมีฉีดอะไรไหมหรือกินอะไรไหมหรือทำทรีทเมนต์อะไรได้บ้าง
อัน อันที่หนึ่งเลยที่ตอบโจทย์มากที่สุดคือการ resting ครับ พักผ่อน
resting
อ่า
พักต่อมหมวกไตอันนี้คืออันอันดับหนึ่งเลย
นอนอีกแล้ว
คนที่ต่อมหมวกไตล้าคือเขามีการโดนกระตุ้นมาเป็นเวลานาน
อืม แล้ว นอกจาก resting แล้วเนี่ยทำยังไงให้ฮอร์โมนเพศสามตัวบวกกับคอร์ติซอลเนี่ยมัน optimal ครับ
ผมว่าคุม nutrition ให้ดีนะครับตัดพวกน้ำตาลออก
อืม
ผมว่าน้ำตาล sugar เนี่ยจะไป damage พวก organ พวกนี้
อ่า
ทำให้พวกนี้เสื่อมสภาพได้เร็วนะครับ
อืม inflame
และมี inflammation มีการ
ครับอักเสบ อืม
imbalance เกิดขึ้นมา
อืม
นะครับ แล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ย deterioration ถดถอย การสร้างฮอร์โมนเนี่ยเขาเริ่มผิดถดถอยก่อนแล้วค่อยๆ
อืม
ผิดปกตินะครับ
อืม
อันที่สองการดื่มสุราอะไรต่างๆเนี่ยมันจะ damage ของตับเรา ตับเราก็เป็นหนึ่งตัวที่ มีฮอร์โมน
ได้ detox
ใช่ detox มีฮอร์โมนไป process ที่ตรงตับเยอะมาก
อืม
นะครับ
อืม
การกระตุ้นถ้าเป็นการออกกำลังกายเนี่ยก็จะกระตุ้นการสร้างเทสโทสเตอโรนขึ้นมาได้ดีมากอันดับหนึ่งเลยนะครับ
ครับ อ่า สุดท้ายกลับมาที่ power law อีกแล้วนอนให้พอออกกำลังกาย
ใช่ sleep nutrition
กำลังกาย
กินให้ดี
exercise
อันนี้ดี
เออ
แล้วก็ครับ
อืม
อ๋อแล้วก็เรื่องของคอเลสเตอรอลอะครับที่มันเป็นอาหารของฮอร์โมนถูกไหมครับคอเลสเตอรอล
สามอย่างหลัก
คอเลสเตอรอลจริงๆเป็นพื้นฐานในการสร้างฮอร์โมนหลายตัวเกือบทุกตัวเลยใช่ไหม
ถูกต้องเลย คอเลสเตอรอลเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยสร้างมาจากร่างกายของเรา
อืม
อืม
อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยน่าจะมาจากการกิน นะครับ ถ้าเราหลบบอกว่ากินอาหารไขมันสูงอะไรเงี้ยแล้วกลัวคอเลสเตอรอลขึ้น มันก็มีส่วนนะ แต่ผมว่ามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยมาจากร่างกายเรา
อืม
แล้วร่างกายต้องการคอเลสเตอรอลเปลี่ยนไปเป็นฮอร์โมน
อืม
อ่า
คนที่คอเลสเตอรอลน้อยเนี่ยบางทีก็จะมีเรื่องของฮอร์โมน imbalance ด้วยอันนี้ถูกต้อง
อ่า มีอะไรอีกไหมครับที่นอกจากออกกำลังกายเมื่อกี้นี้กินอาหารให้ดีนอนให้พอ
ถ้าเคสไหนที่มีปัญหาแล้วยังปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ได้ เราก็จะมีตัวช่วยเช่นพวก supplement อันนี้เข้ามานะครับ
อ๋อเพื่อฮอร์โมนเหรอครับมี supplement เพื่อฮอร์โมนด้วยเหรอครับ
ใช่ครับผม พวกแบบ balance cortisol ช่วงนี้ผมว่าเริ่มเห็นแล้ว ashwagandha
อ่
อ่า
อ่าครับผม
า ashwagandha relax
ใช่ครับผม
ทำให้ร่างกายมัน relax
ค่ะ
อืม
อ่า
อ่า พวกนี้จะมีสารสกัดที่จะทำให้ lower พวก cortisol ได้อะไรเงี้ย antioxidant มีอะไรดีๆ
โอ
เย้อะแยะเลยครับ
ย นี่ผมต้องทานนะเนี่ยเครียดตลอดเวลา
<laughs>
ค่ะ
ashwagandha
เดี๋ยวพ่อรีบซื้อให้
ถือว่า rank อันดับต้นๆเลยฮะในเรื่องของใช่
อืมคนทานกันเยอะนะ อย่างอย่างอย่างคนที่อายุเกินสามสิบทุกคนก็จะเกิด sarcopenia ถูกไหมครับ
อ่าใช่ครับใช่
เสียหนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกปีอย่างฮอร์โมนเนี่ยมันเริ่มเพี้ยนตั้งแต่โดยเฉลี่ยอายุเท่าไหร่ครับของมนุษย์
วัยทองของผู้ชายก็สักสักประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ
โอ้ยเร็วมากนะสี่สิบห้า
จะถึงแล้ว
ถึงห้าสิบครับแต่แต่ผู้ชายยังสร้างพวกแบบสเปิร์มอยู่ของผู้หญิงเนี่ยวัยทอง ก็ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เหมือนกัน แต่บางคน
อืม
เขาเรียกว่ามีวัยทองก่อนกำหนด
อืม
นะครับว่า premenopausal
คือ ก็คือประจำเดือนไม่มาละ
ใช่ครับ
อืม
สาเหตุที่เกิดเนี่ย หนึ่งพันธุกรรม สอง factors เยอะมากเลยครับ การทานพวกยาคุมเป็นเวลานาน หรือว่ามีโรคแทรกซ้อนต่างๆ
อืม
หรือบางที COMT คุณครับ ตรง genetics executive function
อ่า
การ process ของเราว่าการ detox อะไรอย่างนี้ฮอร์โมน แล้วก็ executive function ของเรา บางคนเร็ว บางคนช้า อะไรเงี้ยครับ
อ่านผลกันดีกว่าครับทุกคน นี่
ของใครก่อนดีครับ
ของผมก่อนกันเลย
อันนี้อะไรบ้างครับ
นี่คอร์ติซอลมาแล้ว
สูงไหมคะนี่
คอร์ติซอลมาแล้ว
อยู่ใน range
range อยู่เท่าไหร่ครับ range ของคอร์ติซอล
หรือว่าให้คุณหมอไล่ไปทีละอัน
normal range หกถึงสิบแปด
ต้องไปดูครับว่าเวลาตรวจกี่โมง แต่ว่าอันนี้ก็คืออยู่ใน range นะครับ
แต่ถ้า afternoon นี่คือแบบปิ่มๆเลยนะครับ สิบจุดห้า นี่ สิบจุดเจ็ดเจ็ด นี่เกิน เกิน range อีก
จำได้ไหมครับว่าตรวจตรงไหน แต่อันนี้ก็คือปีที่แล้วช่วง November
อ๋อ ปีที่แล้วแสดงว่าดีขึ้น คอร์ติซอลดีขึ้น
อันนี้คือปีที่แล้วจึ๊บก็คือ
มีตัวไหนที่ไม่อยู่ใน range ไหมครับ C reactive protein
เป็นค่าการอักเสบนะครับ น้อยกว่า ห้าจุดศูนย์ ถือว่าดีไม่มีปัญหา
อืม
เวลาเราดูคอร์ติซอลฮอร์โมนต่อมหมวกไตเนี่ยเราก็มาดูเรื่องของ ดี เอช อีเอใช่ครับ
ดี เอช อีเอนั่นขึ้นอีก ดี เอช อี เอ ขึ้นแปลว่าดีป่ะครับหรือไม่ดี
ก็คือควบคุมคอร์ติซอลได้ดีขึ้นถูกต้องไหมคะ
ตัวนี้ใช่ครับ จะขึ้นมาแบบ counter balance เรื่องของคอร์ติซอล
แปลว่าถ้า ดี เอช อี เอ สูงขึ้น แปลว่ามันมันมัน
คอร์ติซอลก็ supposed to ลดลง
มันมีสิ่งที่มาเคาน์เตอร์เยอะขึ้นอยู่
ถ้าเป็น alarm stage stage หนึ่งเนี่ย ตัวนี้จะสูงขึ้น
อ้าว
แล้วตัวนี้คอร์ติซอลก็จะสูงขึ้น
อ่า
นะครับ
แต่คอร์ติซอลผมลดลง
คอร์ติซอลลดลง
แต่ดีเอช อี เอ สูงขึ้น
อันนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติ
อ่า
นะครับ
ก็คือไม่ได้เป็น alarm
อยู่ใน normal range
อืมแต่มันอยู่ปลายมากเลยครับทั้งคอร์ติซอลทั้ง
แต่
ดี เอช อี เอ เนี่ยมันแปลว่าอะไรปลายของ normal
อาจจะใกล้ใกล้ใกล้ stage หนึ่งนะครับ แต่ว่าคนทุกคนก็จะมีคอร์ติซอลหลั่งออกมาอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว มีความความเครียด มี challenge ขึ้นมาเลยครับ
อืม
เราเราก็อาจจะอยู่ใน sympathetic nervous system mode
อืม
ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
อืมบูครับ sympathetic คือบูบูอยู่ในโหมดบูเยอะ
เหมือนกระตุ้น แต่เมื่อใดที่ stage หนึ่ง stage สอง stage สามอะไรเนี่ย ทั้งสองตัวเนี้ยตรวจแล้วอาจจะลดทั้งสองอันเลย
อืม
แบบ deplete หมดไปเกือบหมด
เทสโทสเตอโรนอ้าวเทสโทสเตอโรนตกตายแล้วฮอร์โมนเพศหญิงพุ่ง <laughs> ฮอร์โมนเพศชายตก เป็นลายแย่ลง
อาจจะมีเออหลาย ๆ ปัจจัยเลยครับ
ตาย
ว่าบางทีเรามีการ convert เปลี่ยนเทสโทสเตอโรนไปเป็นเอสโตรเจนเนี่ยเยอะขึ้นนะครับเป็นไปได้
อืม แต่มันยังอยู่ใน range ทั้งหมดแต่แค่
อยู่ใน range ครับ
แต่อันนี้ต่ำลง
โปรเจสเตอโรนเกิน range
อันนี้ต่ำลง
แต่ฮอร์โมนเพศชายอยู่ในเกณฑ์ฮอร์โมนเพศหญิงโปรเจสเตอโรนนี่เกินเกณฑ์ไปแล้ว
ยังไม่ได้สูงแบบผิดปกติมากเกินไปครับ บางที ทำไมตัวนี้ต่ำลงทำไมตัวนี้สูงขึ้นนะครับ เราก็อาจจะสงสัยว่าเทสโทสเตอโรนเนี่ยไปไปอยู่ที่ fat แล้ว aromatase เนี่ยเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม
นะครับ หรือว่าเรามีตัวคอร์ติซอลตัวอื่นๆมาดึงไป มี DHEA มาดึงไปนะครับ
อืม
หรือว่าตับเราดีท็อกซ์ได้ไม่ดีอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ถ้ามาดูในเรื่องของไทรอยด์นะครับ อยู่ใน range ที่ปกติดี ไทรอยด์เนี่ยจะดูเรื่องของ metabolism การเผาผลาญ
เผาผลาญเผาผลาญ
อาหารในร่างกายของเรา คนที่มีที่เราอาจจะได้ยินบ่อยๆเนี่ยฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำกินไปนิดเดียวน้ำหนักขึ้นเยอะ ผมร่วงนะฮะแล้วก็รู้สึกหนาวง่ายง่ายกว่าปกติเป็นคนอื่น
ค่ะ
อืม ใช่ต้องเช็คไทรอยด์นะ
ส่วนฮอร์โมนไทรอยด์สูงเนี่ยก็จะมี รู้สึกร้อนง่าย กินเข้าไปเยอะ แต่ว่าน้ำหนักไม่ขึ้นสักทีบางทีน้ำหนักลดอะไรเงี้ย
แล้วไหนที่ทำให้เราเหนื่อยตลอดเวลานะครับเหนื่อยตลอด
ถ้าไทรอยด์ต่ำ
ครับ
มันทุกอย่างจะช้าไปหมดครับเกี่ยวกับเมตาบอลิซึม
อืม
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นหนึ่งในฮอร์โมนเหมือนกันจาก
อืม
ตับอ่อน pancreas นะฮะ
ที่มากดน้ำทำลายน้ำตาลใช่ไหมครับอินซูลิน
ใช่อินซูลิน
อินซูลินต่ำลงแปลว่า แปลว่าไม่ได้กินน้ำตาล มันไม่ค่อยออกมาอย่างนี้ครับ
ใช่ครับ แสดงว่ากินน้ำตาลน้อยคุมแป้งได้ดีอะไรเงี้ย
มันเลยดีขึ้น
ฮอร์โมนคุณท็อปก็คือปกติใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าดูตามนี้แล้วมีของคุณดีมด้วยไหมคะ
ได้เดี๋ยวเปิดของคุณบีม
ได้
อันแรก ไทรอยด์นะครับ ตัวที่ฟังก์ชันมากสุดๆก็คือ free ที โฟร์ นะฮะคุมเกี่ยวกับพวก metabolism อ่า temperature ของเรานะครับ
ค่ะ
แต่ก็ยังอยู่ใน range
อยู่ใน range ปกติดี
อืม
นะฮะอ่ะมาดูซิ estradiol นะครับ สามสิบสี่จุดสี่ศูนย์ อันนี้ต้อง track กลับไปดูว่าวันที่เจาะเนี่ยเป็นวันไหนของ menstruation แต่ถือว่าอยู่ใน range ปกติดีนะ น่าจะอยู่ในช่วงหลังเป็นประจำเดือนนะครับ day ประมาณศูนย์ถึงสิบสี่ แล้วเราก็จะมาดูได้อ๋อเอสโตรเจนเนี่ยอยู่ในศูนย์ ถึงห้าร้อย ผมว่าน่าจะได้ประมาณนี้
อืม
แล้วก็เราก็ไปดู เอฟ เอส เอช กัน ก็จะต้องมาดูว่าแบบวันที่เราเจาะเลือดเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ วันไหนของประจำเดือนไหม แล้วเราก็มามาเทียบในตารางของตัวนี้นะครับ
อืม
ถ้าใครที่เป็น early sign พวก menopause อะไรเงี้ย เอฟ เอส เอช เขาจะพุ่งสูงขึ้นเลย อาจจะสักประมาณ
อืม
ยี่สิบสามสิบ อะไรเงี้ยครับ
อืม
และและถ้าเริ่มเป็นวัยทอง เอสโตรเจนเขาจะแบบต่ำลงเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นของผู้หญิงมันจะมีการสวิงขึ้นลง เราต้องมาดูว่าแบบวันเป็นประจำเดือนของวันนั้นคือวันอะไร
อืม
นะฮะให้ผมเดานะน่าจะเป็น ช่วง ช่วงประมาณ follicular phase ถึง ovulation progesterone จะได้ประมาณนี้ ศูนย์จุดสามสาม อยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ผู้หญิงก็จะประมาณนี้ คูณร้อยก็ สี่สิบเจ็ด อินซูลินผมว่าอยู่ใน range ที่ค่อนข้างดีมากเลยนะ เอช บี เอ วัน ซี ก็ปกติดีครับ คอร์ติซอลได้ เก้า ภาพรวมเนี่ยถือว่าฮอร์โมนปกติดีนะครับ แต่ว่าใดๆก็ตามเราก็ต้องซักประวัติคนไข้ก่อนว่าประจำเดือน มาเป็นยังไงบ้างผิดปกติมากน้อยแค่ไหน มากี่วันอะไรเงี้ยแล้วก็ซักประวัติการใช้ยาคุมเอยอะไรหลาย
อืม อืม
ๆ อย่าง
อืม
กับ mood energy อะ
จริงๆก่อนแต่ก่อนเคยมามากกว่าปกติหมายถึงว่าในรอบเดือนหนึ่งมาแบบส่วนต้นเดือนปลายเดือนมาอีกหน่อยแต่ว่าจะน้อยกว่าต้นเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
แต่ว่าช่วงหลังๆก็ดีขึ้นค่ะก็คือมาปกติทุกทุกเดือนอาจจะแบบ เหมือนช้ากว่าอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้ตรงเป๊ะทุกวันทุกเดือนแต่มันจะเลื่อนไปนิดหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม adrenal fatigue นะครับ มี case report เหมือนกันว่า คนที่เป็น exhaustion state เนี่ย เป็นระยะเวลานานประจำเดือนไม่มา ก็มี
อื
อืม
เหมือนกัน เพราะฉะนั้น
ม
บางบางเคสที่เครียดมันก็ส่งผลฮอร์โมน imbalance ประจำเดือนนี้ได้เหมือนกัน
อืมอืม อืมอืม
อืม
คือบีมสังเกตว่าตอนที่เราช่วงก่อนมีประจำเดือนประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ มันจะ sensitive กว่าปกติมากๆแต่นี่คือไม่ถึงขั้นแบบน้ำตาลตกต้องแค่อยากจะกินของเผ็ดแล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบ aggressive อะไรแค่รู้สึกว่ามันรู้สึกมากกว่าปกติคือไม่ได้ถึงขั้นเป็นแบบเขาเรียกว่าภาวะอะไรนะคะที่เป็นก่อนประจำเดือน P
พี เอ็ม เอส เหรอครับอ่า
อ่าใช่คือคือไม่ได้ถึงขั้นนั้นแต่แค่รู้สึกว่า
อ่า
มันจะมีความรู้สึกมากกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ sensitive
sensitive โอเคเข้าใจแล้ว
มากๆเลย
สาเหตุ mechanism นะครับ พอประจำเดือนจะมาเนี่ย progesterone ตัวเนี้ย ที่คุมเรื่องแบบ mood ให้ stable mood ครับ calming effect อะไรเงี้ยลันล้าสบายๆนะครับพอประจำเดือนจะมาตัวนี้ตก เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราจะรู้สึก sensitive control ไม่ได้นะครับ มีอะไรมา trigger เราก็จะรู้สึกว่า upset easily แล้วนะฮะ บอกเลยว่าอาจจะ difficult ยากนิดนึงนะครับ เพราะเป็น physiology ของร่างกายเราเป็นช่วงที่เราแบบ fragile หรือว่าเปราะบางมากที่สุดนะฮะ
อืมอืม ก็คือต้อง track ก็คือ keep track ร่างกายเราแล้วก็รู้ว่าโอเคนี่คือช่วงที่กำลังจะ เป็น cycle ของเอสโตรเจนสูงขึ้นโปรเจสเตอโรนต่ำลงก็คือต้อง avoid external factors ให้มันกระทบมากขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็อาจจะตรวจดู factor อื่นพวกร่างกายคอเลสเตอรอลของเราว่าเราผลิตอะไรนี้พอหรือเปล่า หรือบางเคส มี stress เข้ามาอีกมันก็จะไป กดลงอะไรครับทำให้เรา extra sensitive โอเคสำหรับ
อืม
เคสผู้ชายนะครับ หลักๆเลยเอาเราอาจจะดูเรื่องของเทสโทสเตอโรนเป็นฮอร์โมนเพศชายนะฮะฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะควบคุมเรื่องของ Metabolism mood การนอนเรื่อง sleep ของเราแล้วก็เป็น energy
สร้างกล้ามเนื้อ
นะครับ สร้างกล้ามเนื้อด้วย sexual function นะครับ พวก libido นะฮะ หลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกว่า
ปกติมีสติ
อ่า เนี่ยมีสติดีนะครับ บางคนถ้าต่ำน้อยเกินไปเนี่ยอาจจะ loss พวก sexual function แล้วก็ depress ไปเลยก็มีเหมือนกันนะ สร้างกล้ามเนื้อไม่ขึ้นทำอะไรก็ทำไม่ได้เลยนะครับ
อืม
lack lack motivation เลย ส่วนถ้าสูงไปก็อาจจะมีสิวขึ้นเยอะ อารมณ์ moody aggressive ก้าวร้าวต่างอะไรต่างๆนะครับ
อืม อืม อืมอืมค่ะ
ส่วนถ้าเป็นของผู้หญิง อาจจะค่อนข้าง complicate กว่านิดนึงนะครับ มีเรื่องของ ประจำเดือนเข้ามา เอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนเนี่ยจะสวิงง่ายนะครับเราอาจจะต้องเข้าใจผู้หญิงด้วยนิดนึงว่าอารมณ์เขาแปรปรวนง่าย แล้วก็ค่อยๆ keep track นะครับ ส่วนใครที่ใครที่คิดว่ามีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนเนี่ย เราอาจจะต้อง maintain ตัวนี้ให้ดี คือการควบคุมดูแลทุกๆอย่างนะฮะการออกกำลังกายนะกินอาหารที่ดีแบบน้ำตาลไม่เยอะจนเกินไปหลีกเลี่ยงพวก ultra processed foods ที่มันเกิด inflammation ต่างๆ
อืม
ในร่างกายในสามเนี่ยก็คือการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ sleep นะครับ sleep จะเหมือน reset ทุกอย่างในร่างกายนะฮะแล้วก็
อืม
avoid เรื่องของ stressful events อะไรต่างๆ เลย เพราะ stress เนี่ยมันจะ sabotage พวกนี้ทำให้ system ของเราเนี่ยแปรปรวนนั่นเองครับ
ก็จริงๆบีมรู้สึกว่าฮอร์โมนสำหรับผู้หญิงนี่สำคัญมากๆเพราะว่าแน่นอนพอเรากระทบเรื่องอารมณ์หรือว่า mood swing หรือว่าเป็นประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะการที่เราเข้าใจตัวเองเราทำให้ฮอร์โมน balance อะมันทำให้เหมือนร่างกายสมดุลไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นอาการที่ที่ fatigue หรืออะไรต่างๆที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเลยค่ะจริงๆการที่มารู้เรื่องนี้ก็ก็ดีมากๆรวมถึงการป้องกันว่าเอ้ยถ้า mood swing เราจะทำยังไงให้มัน calm ขึ้น
ก็ส่วนตัวก็เห็น trend line ที่ดีขึ้นนะครับนะครับฮอร์โมนก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่กระทบหลากหลายเรื่องในร่างกาย regulate หลากหลายเรื่องในร่างกาย เป็น system biology ที่ไม่ควรมองข้าม แล้วก็อายุ สี่สิบห้า ใช่ไหมครับ ก็จะเริ่มเข้าวัยทอง
ท้อง
ก็ต้อง เตรียม optimal นะครับ optimize ฮอร์โมนล่วงหน้าให้มัน balance ให้มันดี แล้วก็อย่าลืมมาตรวจกันปีละครั้ง ก็มาตรวจได้ หรือใครที่ยังไม่เคยตรวจเลยก็มาตรวจได้เลย เพื่อที่จะ keep track ของฮอร์โมนในร่างกายของเรา ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับคุณหมอมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
ที่ให้ความรู้ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็ทุกอย่างที่ผมลองเนี่ยครับก็เพื่อให้คนไทยนะครับได้มีสุขภาพที่ดีขึ้น ผมเป็นเหมือน biohacker ครับที่ทดลองนู่นนี่เต็มไปหมดเลยครับตั้งแต่ฟอกเลือดยัน ozone therapy ยัน hyperbaric oxygen chamber ทุกอย่างที่ผมทำเนี่ยจริงๆ มันคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เป็น fancy stuff นะครับมาคุยกับคุณหมอ ด้านไหนก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็กลับมาที่ หก power laws อยู่ดี ว่าเราต้องนอนให้ดี นอนให้พอ แปด ชั่วโมงนะครับ เราจะต้องกินให้ดี อย่ากิน ultra processed food น้ำตาลแป้งไม่เอานะครับ เราต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ สร้างกล้ามเนื้อสำคัญมาก เราต้องขยับเขยื้อนทุก สี่สิบห้า นาที movement ทั้งวันขยับเขยื้อนตลอดเวลาอย่านั่งเฉยๆ กินน้ำไม่เพียงพอระหว่างวันใช่ไหมครับ อันที่ ห้า คือเราต้องมี purpose มี community อย่าอยู่คนเดียว ความเหงาทำให้อายุสั้นใช่ไหมครับ อันสุดท้ายก็คือหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันไม่ดี เช่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ทำร้ายร่างกายใช่ไหมครับ เคมีต่างๆที่จะเอาเข้าร่างกายหรือราในบ้านนะครับ ก็ หก power laws ที่เป็น longevity ศูนย์บาทที่ไม่ได้ใช้เงินแต่ใช้ความพยายามทั้งนั้นเลยนะครับ ก็ อยากจะฝากทุกคนครับ สุขภาพดีอยู่ที่ commitment level ของเรา สุขภาพดีอยู่ที่การลงมือทำของพวกเรานะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนถ้าใครได้ประโยชน์จาก episode นี้ก็ฝากแชร์ฝากบอกต่อกันด้วยนะครับ ให้คนไทยจะได้ไม่ติดเตียงกัน จะได้สุขภาพดีกันมากขึ้น ขอบคุณครับ